กันเนี่ย
มันมุดเข้าไป
ยี่
ใน
ว่ามึงว่ามันโง่หรือมันฉลาดอ่ะ
กดนี่แหละผมก็เลยถามนี่คิดอยู่นี่ว่า
เออ ยุงหาไม่เจอ
ยุงหาไม่เจอครับว่า โอ้ยเวรเอ้ย
ขนาดไอ้หมู
ฮะจริงๆดิ
กูไอ้หมูเชื่อไหมว่ายุงหาไม่เจอมุดอยู่ใต้ดินนั่นน่ะ
แต่
เฮ้แต่ทำไมพี่อ่ะขนาดกูโผล่แค่หน้ามาหายใจปั๊บมันยังงิ้วงิ้วใส่กูเลยแต่แค่นั้นเองเลยเออเออ
ไปหูเนี่ยแหละ ไปหูเนี่ยแหละ
ไอ้ นี่
ลง
ไอ้ซาริสมันเป็นลูกครึ่งรัสเซียเนาะ มันบอกว่ายุงหามเจอ
เออ
เอาเจอ
โอ้ยเวรมึงเอ้ยมา
แต่มันได้ยิน
เออ
เลยว่าอย่างเงี้ย
ตามหูเลยมัน
เออ
ส่วนมากมันจะอยู่ตามหู
ไม่มันมุดมันเป็นป่าไอ้นี่เนาะป่าละเมาะเนาะ มันก็มุดเข้าไปเลย คิดเป็นเรื่องตลกไปเลย
เออ
มันแล้วมันคิดได้ไงมันบอกว่ายุงหามเจอ
นั่นแหละ
ไอ้ยิ้วยิ้วตามหูนี่แหละ
กู
โอ้ผมเลยว่า
ยิงอยู่
ไอ้เรื่อง
กัน
โอ้
กัดน่ะตามตัวมันไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยไม่ใช่เราต้องหายใจมึงผมหายใจว่ามันจะไม่โดนนี่นะมึง
นี่ยิ้ว
ไม่
ยิ้วหูเลย
ใจที่ว่าอยู่
มันก็มุดเข้าไป ต่ำๆหน่อยมุดนอนกับดิน
เออ
มันบอกว่ายุงหาไม่เจอ
เออ
แล้วมันคิดได้ยังไงเอา
อะไร เออเออ
งงเหมือนกันเลยเนาะเฮ้ยสิ
โอ้
ผมก็งงเหมือนกันแหละเอ้า
ตลกเลย คิดอยากหัวเราะ ว่ายุงหาไม่เจอ โอ้ย เดี๋ยวนี้มันอยู่ขมอโดนนี่ เป็นนายร้อยเลยเดสุวรรณนี่
เดี๋ยวกันรบกับไทยเลย
ไอ้ที่มาหาเราแต่ก่อนนะ ไอ้ที่ฟันทองอ่ะ
เออ
นั่นแหละไอ้นั่นแหละ อยากได้รถ อยากได้มอเตอร์ไซค์ผมพาไปซื้ออยู่บุรีรัมย์ อย่าเอาไอ้ MCX เขาว่ามีเงินดาวมาเท่าไหร่
ชอบอย่างนี้
เขาถามนะ
เออ
มีเงินดาวมาเท่าไหร่จ้า ไม่มีเงินดาวดอก <laughs> เงินมาในกระเป๋าเนี่ยเงินสดเลย
เออ
ซื้อเงินสดเลยน่ะมาหา ซื้อเงินสด ขี่มาจากนู่นเลย จากบุรีรัมย์ ซื้อเงินสด ก็มันอยากได้นะมันว่าเออพากูไปซื้อรถหน่อยมึง ให้เงินมึง เนี่ย มันทำไม้เนาะ
เจ๊
มันทำไม้เนาะ อะไรหรอก
อีเอาดูเก้าอี้น่ะนู่นน่ะ VIP หน่อยหมูโอ้ให้ไอ้ตีตั้งต่ำได้ไงวะเนาะเออ
นั่งนี่แหละ
ยายนู่นน่ะไอ้มันสูงนี่เอาเก้าอี้
อ้าวไอ้หมูจับกินนี่นี่
เออเออจับยกเลยมันเคยดินให้ไหมน่ะเออ
หมดเลยมึง
อืม
ผมยกที่นี่
เดี๋ยวเอามาอีกเดี๋ยวให้มีให้กินอ่ะ
ผมยกที่นี่ ทีนี้
กินเยอะเดี๋ยวก็สลบ
ไม่สลบหรอก
สลบปั๊บไอ้ใช่ไอ้หมูน่ะ
นกอีก นกอีก
เหมือนเมื่อกินนิดหนึ่งปั๊บสลบเอ้ยสลบฟื้นขึ้นมาอีก
ไหน
แวะแวะแวะปั๊บเดี๋ยวจำอะไรไม่ได้อีกแล้วก็สลบอีกโอ้โหนี่คือสไตล์หมูแล้ว
ไหนของช้อนผู้ใหญ่เอาไว้
ไอ้หมูเอ็มเอาอยู่ใต้เตียงที่
ไปเตียงไหน
แต่เตียงที่
ใต้เตียงที่นอนนี่แหละ ใต้เลย
เป็นพล
โอ้
ท่านนายพลซาเรต
นี่ เนี่ยไม่ใช่เนี่ยอะไรนี่เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรนี่นะที่ว่ามันมีปราสาท
ไม่ใช่
อะไรนี่แหละ
ไม่ใช่ไอ้อ้วยนั่นที่มันเจรจาน่ะ
เออ
ไม่ใช่
ใต้เตียงนู้นน่ะที่พี่นอนอ่ะในห้องอ่ะ
มัน
มันเป็นลังอ่ะ ดึงออกมาเอามา
เป็นไอ้ โหเป็น ระดับ นายพลแล้วเนาะ แต่ก่อนเนี่ยคุม ลูกน้อง กองร้อยหนึ่งทำไม้อย่างเดียวเนาะ
พวกนี่ไปได้ก็เพราะพวกมีบารมีไงใช่ไหม มีแบบมีเงินหน่อยปั๊บ
มีเงินก็มีลูกน้องเลี้ยงลูกน้อง
เยอะมันมีความรู้เรื่องปั๊บก็ได้มีลูกน้องเยอะก็จะได้ยศเนี่ย ถามความรู้มีไหมทหารอ่ะ
เลี้ยงลูกน้องกองร้อยหนึ่งเนาะ
ตี ไม่ชอบ
เลี้ยงลูกน้องกองร้อยหนึ่ง พาลูกน้องทำไม้อย่างเดียว
ไม่เอามึงคุย มึงคุยเดี๋ยวกูจะเล่นเพลงไอ้เรียบคิดถึงบ้านเนี่ยคลิป
ยุม <laughs> ยังจำได้อยู่
แต่ว่าเพลงไอจิเกอร์อะไร ลมนี่เว้ยลมลำเพยเหรอตี ไอจิเกอร์
แต่ก็ไม่กล้ามา ใกล้แถวๆนี้หรอกรัศมี
อยู่โคกระเหยก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแค่นั้นเลย
โน่นอยู่ในดง
แถวสวนพี่หมีเปล่า
ฮะ
แถวสวนพี่หมีตรงนั้นมั้ง ตรงสวนกรีดยาง
สวนต้นนี่สวนไหนหมอต้นนี่
ครับ ครับ ก็ติดกับสวนพี่หมีตรงนั้นเนาะ ไอ้เต้ไปกรีดยางตรงนั้นนี่
เออ กรีดยางอยู่นั่น
เต้กรีดยางตรงนั้นแถวนั้นแหละ
แต่มาแถวโค้งเฮ้ยไม่ค่อยได้หรอกเขาจะทืบ ทืบย้อนไรย้อน เป็นหมาเขาน่ะ
ครับ
นี่เขาจะกระทืบเอาตัวไอ้พวกเด็กน้อยมันกระทืบเอามันไม่รู้จักคนเฒ่าคนแก่เลยทุกวันนี้
ไปสนใจฟ้าดินที่ไหนนิดหน่อย
มันไม่รู้เลยมันใช่ไหมท่านมหา มันไม่รู้เลยทุกวันนี้เด็กน้อยมัน
ครับ โอ้ เหยียบคนแก่เฉยเลยอะ
ทืบเอาแล้ว
เหยียบเฉยแล้วดี
โอ้มันสนใจ ที่อยาก นี่ แถว แถวที่คลองยังไม่กล้าเข้ามาเลย เด็กน้อยมันก็ทืบเอามันบอกว่า พี่ รู้จักไหม รู้ แล้วเอ็งจะทำอะไรมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พวกนั้นมัน หายาเนาะ หาอาหารเม็ด
ครับ
ไอ้นี่งบบอกประชานที่ไหนได้ลูกน้องเขาเนี่ย
อืม น้องต้นนะ ไอ้เกอร์ยังไม่กล้าออกเลยนะ ทุกวัน ไม่กล้าออกไหนก็
อยู่แต่ในป่า
ครับ นู่นไปเฝ้าสวนให้พี่ต้น
ต้น
ครับ ต้นกระนันบน
โอ้เขายก กระท่อมให้อย่าง
ครับ
ดีเลย
โอ้มึงนะปีนเพลงอย่างดีเลย นี่เราต้นทุเรียนนี่ตรงนั้น ต้นทุเรียนหมดเลยครับทุเรียนหมดเลย
ป่าทุเรียน ข้างล่างนี่เป็นป่าทุเรียน
ครับ ขนาดบ้านเนี่ยดีเลย
ติดสวนไอ้
บอย
ตำรวจอะไรวะ
รูดบอยครับ บอย
อ๋อไอ้บอยใช่ไหม
ครับไอ้บอยครับ ไอ้เบ้นไปอยู่กับผมนั่นแหละ ลูกชายผมไปอยู่นั่นนี่
นี่
อยู่กับไอ้บอยนั่น
ลูกชายเองหน้าตาเป็นแบบไหนวะกูจำไม่ได้เลย
โอ้ยโง่ ที่มันนานๆมันทีครั้งหนึ่ง มันไปเฝ้าสวนตำรวจบอยนี่
นี่
น้องลูกพี่ต้นน่ะเอ้ยน้องพี่ต้น
หลาน
หลานพี่ต้นนั่นแหละ
เออ
ครับ เฝ้าสวนไอ้สวนทุเรียนนั่นแหละ ก็เลย
มันจะมีกระท่อม
ครับ
หนึ่ง
นั่นแหละครับตำรวจบอย
ของไอ้บอยไหม
ครับไอ้บอยน้องพี่ต้นลูกพี่ต้นนี่แหละ ต้นเราเนี่ยแหละต้นกระนันบอลนี่แหละครับ เลยไปเนื้อ
นี่ลูกไอ้ตัวมันไอ้กีตาร์
เออ
ไอ้บอยคนนึง
มันมีสองคนดิ
ตำรวจบอย
นี่
ตำรวจบอยครับ
ที่เป็นหมวดอยู่เนี่ย
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
ที่บอก มาดหน่อย
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
นี่แหละเดี๋ยวมึงจะโดน
ไม่รู้จะโดนแข้งตรงไหนไม่รู้
ไม่รู้โดนแข้งเขาเลยโอ้มาดมัน
โอ้มาดดู บานี่ถึงหูเลยเนาะนู่น
โอ้กับบรรยากาศเก่าๆในวันเกิดวันนี้
เขา
22 มีนา
เป็นหมวดด้วยเหรอ
วันนี้ก็ต้องเฮ้ย
ครับ
เอ้ยตี22 มีนาวันนี้ก็จะเป็นวันเผาคอมมิวนิสต์
พรุ่งนี้เนาะ
<laughs> ก็เป็นวันเกิดของกูแล้วรู้ไหม
พรุ่งนี้แหละ
วันพ่อกูตายก็วัน 22 มีนาเนี่ย
เอา
กูว่าอะไรวะทำไมมันเป็นแบบนี้วะ พ่อกูตายกูจำได้เลย
เข้าเดือนนี้เนาะ
นะ
เข้าเดือนนี้เลยเนาะ
ไหนก็เดือนนี้แหละ
มีนาเนาะมีนาเนาะ
อะไรวันพ่อตายพอดีแต่
เข้า เข้า
ไปเยี่ยมพ่อตอนมากลับประมาณตี 1ตี 2กูเห็นแววตาพ่อกูเนี่ยกูรู้ว่าพ่อกูไม่รอดแน่มองกูปั๊บ กู
ยังไงก็ไปใช่ไหม
ในความรู้สึกกูแต่โทษนะเขาว่าเขาปกติเนาะแต่กูเห็นแววตาแหละกลับมาถึงบ้านปั๊บ กินข้าว เป็นแค่วันที่4ที่ 5ตาย อันนั้นเป็นวันเกิดที่สุดเศร้าที่สุด กับวันเกิดแขนหักอีก ครับขับรถหลับในชนรถเขาอ่ะเดือดร้อนเลยแขนหักอีกเดี๋ยว รถจับเป่าแอลกอฮอล์อีกอยู่ในโรงพยาบาลแขนก็หักเลยโอ้ย รถ
เจอสองก็ดีนะพี่ใหญ่
โอ้มันมีแต่อะไรสวยๆแต่วันเกิดกูแต่ว่า โอ้ยไม่ได้มันไม่ได้เด็ดนี่